นะบางคนเขาไม่ชอบผู้ชายก็มี นะ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เต้อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหนะคะเดี๋ยวยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวพี่เต้จะมาจับรางวัลเมื่อกี้บอกให้ใส่ไปแล้วนะคะ สำหรับใครที่ ได้รางวัลในกล่องนี้นะคะ โอ้โหนะคะ
ใส่ไว้เลยครับใส่ไว้เถอะ
งั้นก็ได้นะคะเดี๋ยวเชิญพี่เต้จับรางวัลเลยนะคะ
ครับผม
ใครที่มาอยู่ในงานเราสละสิทธิ์ไหมคะ
ใครที่อยู่ในงานยกให้เต้นะครับ
โอ้โห
จับเลยนะ
ค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวคุณน้องอ่านเองนะคะโอ้โห กรมมาซะนะคะ ใครที่ นามสกุลทรนรินทร์คะ
โอ้โหเดี๋ยว ยกไว้ก่อนเลยไม่ใช่
คุณชื่ออะไรคะ ถูกต้องนะคะ
เย้
รับของรางวัลเลยค่ะ
เขาบอกว่าคนที่ได้รางวัลแรกจะน่ารักมาก
ย่อมเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีสิทธิ์แชร์รูปบนเวทีให้1 วิ
น่ารักมากว่าเมื่อกี้ถือป้ายเต้ด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณพี่แชะรูปด้วยไหมคะ แชะเลยนะคะ อ้าวไม่เป็นไร
ขอบคุณครับก่อนหนึ่งดีก่อนหนึ่งดี
นะคะแต่ว่ารับ โอ้โห
หอมแก้มด้วย
ดิฉันคนหนึ่งก็อิจฉานะคะเมื่อกี้ดิฉันก็แบบว่าแอบเต้นอยู่หลังเวทีนะเชิญพี่เต้จับรางวัลถัดไปได้เลยค่ะ
ก่อนจับผมขอถามเค็มไหมครับเหงื่อมันไหลมาเมื่อกี้เค็มไม่เค็มไม่เค็มนะ ไอโอดีนไอโอดีน
หวานค่ะก็บอกว่า
อ่ะรางวัลที่สอง
ค่ะ โอ้โหนะ ร้อนๆเลย คุณทิพวรรณค่ะ บอลขุนทศค่ะคุณทิพวรรณบอลขุนทศมีอยู่ในนี้ไหมคะ
นี่
โอ้มาแล้วสำหรับ
แก๊งเสื้อม่วง
FC ตัวจริงใช่ไหมคะโอ้โห
ใช่ฮะ โอ้โห
แกงเสื้อม่วงนะคะอันนี้สั่งตรงมาจากที่ไหนกันคะ
ใช่
โอ้โหนะรับของรางวัลไปเลยทีเดียวคุณพี่อยากจะแชร์รูปเซลฟี่ไหมคะ ไม่ต้องเซลฟี่เขามีกล้องอยู่ข้างล่างนะคะคอยจับให้เป็นที่เรียบร้อย
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ โอเคยังมีค่ะพี่เต้เชิญจับอีก3รางวัลนะคะ
นี่ ผมไม่ดูแล้วกัน
อันนี้ไม่ดูเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ดู
ใครอีกที่ม้วนมาซะแบบนี้ โอ้โห ชื่อเดิมนะคะขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ
ชื่อเดิมนะครับ
ค่ะ
ขี้โกงเหรอส่งไลน์ไป <laughs> เปล่าเหรอ <laughs> นะอ่ะ
เปล่านะเมื่อกี้เพื่อนเอามาให้ไม่รู้ลืมว่าใครเขียน
ปึ๊บ มาแล้วครับ
โอเค คุณ นงนุชแสงสกุลค่ะคุณนงนุชแสงสกุลค่ะ โอ้โห
ผมจะบอกไว้เลยนะครับว่าวันนี้แก๊งเสื้อม่วงมากวาดรางวัลนะฮะ
ค่ะ
ที่ตามมามาเอาของรางวัลนะครับ
โอ้
ไม่ได้ตามมาเชียร์แต่อย่างใด
รับของรางวัลเลยนะคะ ดิฉันจะบอกว่าใครที่ไม่ได้ของรางวัลกับไม้กับมือกับพี่เต้แต่ว่าเรายังมีของรางวัลที่พี่เต้เตรียมไว้ให้คุณน้องเล่นเกมอีกเยอะ อย่าเพิ่งไปไหนโอเคนะคะพี่เต้จับมาอีกเลยอีก2รางวัลนะคะ
สองรางวัลใช่ไหมครับ
ค่ะที่ขึ้นมานี่จะไม่เซลฟี่กันหน่อยเลยเหรอคะ
จับมาแล้วครับสองใบฮะ จับมาแล้วสองใบให้เลือกเลยครับใบไหนใบแรก
ดิฉันเลือกใบนี้แล้วกัน
เดี๋ยวไปดู
คุณเบญจรัตน์สุวรรณวงศ์ค่ะคุณเบญจรัตน์สุวรรณวงศ์อยู่ไหมคะ
เงียบ
ดิฉันไม่โทรหาหรอกค่ะ
<laughs>
<laughs> ฉันบอกเลยฉันไม่โทรหาหรอกค่ะคุณเบญจรัตน์สุวรรณวงศ์อยู่ไหมคะ สละสิทธิ์กันไปเลยทีเดียวค่ะ
นี่ไงเขาบอกว่าที่จับมาสองใบมักจะมีหนึ่งใบที่ไม่ได้
แล้วเดี๋ยวอีกชื่อหนึ่งแล้วกันค่ะพี่เต้
ไม่อยู่อีกเหมือนกัน
จริยาผามั่นค่ะคุณจริยาผามั่นอยู่ไหมคะ
ใช่ไหม อยู่ไหมครับ ไม่อยู่
โอ้โห
ไม่อยู่อีกแล้ว
ไม่อยู่สละสิทธิ์ไหมคะ โอเคก็ได้
<laughs> พร้อมใจกันตอบมาก
จับอีกนะคะ
ผมว่าจับใบเดียวพอแล้ว
โอเคค่ะ
ครับ
โอ้โห เกือบจะไม่เห็นชื่อคุณแล้วนะคะ บอกไว้เลยคุณสิริรัตน์ ขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะอะสนหรือเปล่าคะ คุณสิริรัตน์ เอาเหรอคะดิฉันขออภัยค่ะ นะเบอร์ของหน้าลงท้ายด้วย4435ใช่ไหมคะถูกต้องนะคะโอ้โหรับรางวัลค่ะ หมอนนุ่มๆนะคะ
นุ่มๆเดี๋ยวจะได้
นอนแล้วรับรองฝันหวานแน่นอนนะคะเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งรางวัล
นะครับ
และยังมีอีกหลายรางวัลมากๆที่พี่เต้เตรียมมาแต่ว่าพี่จะต้องไปขึ้นเครื่องนะคะดิฉันจะเป็นคนแจกเล่นเกมสนุกสนานนะคะสำหรับ FC พี่เต้อยู่เพิ่งกลับไปไหนตอนนี้เหลืออีกหนึ่งวันอ่ะจับมาเลยท่าน ให้ทายว่าคนคนนี้อยู่ไหมคะ อยู่ค่ะแต่ชื่อซ้ำก็ขออภัยด้วยนะคะ
ชื่อสามชื่อสาม อ่ะ
มาอีกแล้วคุณสิดา มงคลตีรัตน์ค่ะคุณสิดามงคลตรีรัตน์ค่ะ
โอ้แม่เสือสาวของเรานี่เองนะฮะ
โอ้โห
อย่าเผลอไปขึ้นบันไดเลื่อนเขานะครับผม <laughs> สวัสดีครับ
บันไดอยู่ตรงบันไดเลื่อนนะคะไม่ใช่ขึ้นบันไดเลื่อนเนาะ มอบให้คุณแม่ย้ำว่าตอนนี้พี่เต้แจกรางวัลแล้วก็เดี๋ยวจะ พูดอะไรกับชาวเชียงรายนิดนึงแต่ว่าของรางวัลยังไม่หมดนะคะยังมีอีกเยอะแยะมากมายอยู่ด้านหลังเวทีเดี๋ยวดิฉันจะ มอบให้ทุกท่านเลยทีเดียวตอนนี้ เดี๋ยวให้พี่เต้กล่าวอะไรแบบว่าหวานๆซึ้งๆกับชาวเชียงรายแล้วก็โตโยต้ากันสักนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ ขอบคุณโตโยต้าด้วยนะครับผมที่ใจดีนะครับให้เต้มาร้องเพลงในงานนี้นะครับและขอบคุณชาวเชียงรายทุกคนนะครับขอบคุณ ทุกคนที่มาฟังเพลงตรงนี้นะครับผมและขอบคุณ แฟนคลับเต้ที่บินมาจากกรุงเทพด้วยทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่าขอบคุณที่รักกันครับ
ค่ะอยากจะฝากผลงานอะไรสักนิดนึงไหมคะ
ครับผมก็ที่ร้องไปเพลงแรกเมื่อกี้เลยชื่อเพลงว่าด้วยมือของเธอนะครับเป็นซิงเกิลแรกในชีวิตครับผมก็ฝากดาวน์โหลดด้วยนะครับดอกจัน1235009นะครับหรือว่าที่ iTunes Store แล้วก็ KKBOX นะครับแล้วก็เร็วๆนี้ครับผมจะมีละครเรื่องทอฝันกับมาวินครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับรับบทเป็นกวีฮะทางช่องวันนะครับฝากติดตามด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆแล้วก็เสียงกรี๊ดให้พี่เต้ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะโอ้โห
ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งไปไหน ยังไม่หมดของรางวัลยังมีในกล่องนะคะมาจากมือพี่เต้เขียนมากับมือกันเลยทีเดียวเดี๋ยวดิฉันแจกเองแล้วกัน